คุณผู้ชมคะคลังสินค้าเนี่ยมีหลายประเภทเลยนะคะ ทั้งคลังสินค้าทั่วไป คลังสินค้าควบคุมอุณหภูมิ คลังสินค้าอันตราย แต่ยังมีอีกหนึ่งประเภทค่ะที่ชื่อแปลกๆ นั่นก็คือ คลังสินค้าทัณฑ์บนค่ะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยเป็นคลังสินค้าที่เกี่ยวกับอะไรของผิดกฎหมายหรือเปล่านั้น อยากรู้ต้องดูเราค่ะ ตอนนี้นะคะเราอยู่กับแขกรับเชิญ คุณธนากรแสงพิทูรกรรมการผู้อำนวยการสายงานปฏิบัติการนะคะ บริษัท V-SERVE โลจิสติกส์จำกัดค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
ค่ะวันนี้ก็อยากจะทราบนะคะว่าคลังสินค้าทัณฑ์บนเนี่ยคืออะไรเหรอคะ แล้วก็ใช่คลังที่เก็บของผิดกฎหมายอะไรหรือเปล่าคะ
โอ้โห นะครับ ถ้าพูดถึงคลังทัณฑ์บนนะครับวันนี้เรามาคุยเรื่องกับการศุลกากรไอ้ว่าผิดกฎหมายคงไม่มีนะครับ
ใช่ อืม อ๋
ก็ทำสิ่งที่ถูกต้องอยู่แล้ว
อ
นี่คลังสินบนคืออะไรคลังสินบนเนี่ยเป็นคลัง
ค่ะ ค่ะ อือฮึ
ตอนนี้เรามาโฟกัสอยู่มันมีหลายประเภทนะ
อืม
มีทั้งคลังสินค้าทัณฑ์บนทั่วไปคลังสินบนเพื่อโรงผลิต
ค่ะ
คลังสินบนเก็บ นะนิทรรศการอะไรต่างๆสารพัดไปหมด
อือฮึ อืม
มา6 7 8ประเภททั้งคลังเก็บน้ำมันอะไรต่างๆสารพัดอุ้มอู่ซ่อมเรืออะไรก็เยอะแยะนะที่เรามาโฟกัสอยู่ที่เราใช้งานประจำ
อ๋อ ค่ะ
นะที่ผู้ประกอบการใช้กันประจำ
อือฮึ
นะในการก็เป็นคลังสินค้าทัณฑ์บนประเภททั่วไป
ค่ะ
นะที่เราเก็บสินค้านะเก็บสินค้าเพื่ออะไรเพื่อ
อือฮึ
กระจายนะทำเราเป็นฮับแล้วกระจายออกไปยังกับผู้ประกอบการรายอื่นๆนะมาพักเก็บไว้
ค่ะ
นะพักเก็บไว้ในประเทศไทยชั่วขณะหนึ่งในของที่เก็บจากของที่มาเก็บในคลังสินค้าบนทั่วไปได้เนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ต้องเป็นของที่นำเข้าเท่านั้น
อืม
นะจะเป็นของที่อยู่ภายในประเทศผลิตเสร็จแล้วไปเก็บคลังสินบนได้ไหม
ค่ะ
ไปเก็บเพื่ออะไรล่ะคลังสินบนเก็บเพื่อยกเว้นภาษีอากรเห็นไหมครับ
อ๋อ
นี่คลังสินบนเนี่ยมันก็คือว่าคลังสินค้าที่เก็บสินค้าเพื่อยกเว้นภาษีอากรชั่วขณะหนึ่ง นะชั่วขณะนี้นานเท่าไหร่ก็นานอยู่ประมาณ2ปี
อืมคนละอย่าง อือฮึ ค่ะ
โดยมาตรฐานทั่วไปนะ2ปีขยายได้ปีเป็นเสร็จก็อยู่ประมาณสัก3ปีนะครับแต่ที่จะเก็บในคลังสินค้าทัณฑ์บนนั้น
ค่ะ อือฮึ
นั่นหมายความว่าไงหมายความว่า ผู้ประกอบการถ้านำสินค้าเข้ามาแล้วยังไม่มีคลังจัดเก็บไว้แล้วยังไม่อยากเสียภาษีอากรแต่มา
ค่ะ อือฮึ
สินค้าต้องเสียภาษีอากรมากอย่างเงี้ยก็มาเก็บในคลังทัณฑ์บนก่อน
อือฮึ อืม
นะเมื่อขายได้แล้วค่อยเอาไปจำหน่าย
ค่ะ
จำหน่ายต่อจำหน่ายในประเทศก็ได้
อ๋อ
จำหน่ายส่งออกต่อไปยังต่างประเทศก็ได้
ค่ะ
ใช่ไหมอยู่ที่ผู้ประกอบการเลือกใช้เอานะครับว่าจะใช้แบบไหนอย่างไรให้ได้ประโยชน์สูงสุดกับตัวท่านเองนะท่านได้ยกเว้นภาษีแน่ๆนะภาษีมูลค่าเพิ่มอากรขาเข้า
อ๋อค่ะ อื ม อ๋อ ค่ะ ค่ะ
ภาษีสรรพสามิตถ้ามีอย่างเงี้ยเป็นต้นนะยกเว้นชั่วขณะหนึ่งแต่ใบอนุญาตยังต้องขออยู่นะ
ค่ะ อือฮึ อ๋อ
ไงต้องขออยู่ใช่ไหม
ตาม step เนาะ
ตามเสร็จไม่ได้ยกเว้นเหมือนพวก
ค่ะ อือฮึ
เขตปลอดอากรเขตการเสรีพวกนั้นนะแต่คลังสินบนพวกนี้ถ้าอยู่ในเขต
อืม
อะไร AC พวกเขตไอ ภาคตะวันออกพิเศษพวก3จังหวัดเนี่ยพวกชลบุรีระยองฉะเชิงเทราพวกเนี้ยนะถ้าอยู่ในเขตพวกนั้นตามกฎกระทรวงก็ยังได้อยู่นะในการยกเว้นใบอนุญาตต่างๆ
ค่ะ อืม ค่ะ
แต่ในทางปฏิบัติก็ยังก้ำกึ่งก้ำกึ่งอยู่นะครับแต่ก็มีกฎกระทรวงออกมาแล้วนะครับในการที่พูดถึงคลังพวกนี้ที่เกี่ยวกับเรื่องใบอนุญาตเพื่อให้เราเป็นฮับมากขึ้นอย่างนี้เป็นต้นนะครับ
ค่ะ อ๋อแสดงว่าคำว่าคลังสินค้าทัณฑ์บนเนี่ยเป็นศัพท์เฉพาะของศุลกากรเหรอคะ
นะ ใช่ใช่
อ๋อแบบนี้นี่เองนะคะแล้วทีนี้อยากจะทราบว่าคลังสินค้าทัณฑ์บนเนี่ยเก็บสินค้าประเภทอะไรได้บ้างเหรอคะ
เก็บได้สินค้าที่นำเข้า นะที่นำเข้าทุกเพศยกเว้นของต้อง
อืม
ห้ามต้องจำกัด ของต้องห้ามเพราะห้ามนำเข้าอยู่แล้วก็มาเก็บไม่ได้ใช่ไหม
อ๋อ ค่ะ
สินค้าที่ยกเว้นตามกฎกระทรวงต่างๆที่ห้ามเก็บสินค้าพวกวัตถุลามกอนาจาร
อะฮะ อืม อือฮึ
นะพวกสิ่งเสพติดอย่างเงี้ยเก็บไม่ได้นะของผิดกฎหมายใช่ไหมของที่
ค่ะอ๋อ
ต้องห้ามพวกนี้ก็ห้ามเก็บต่างๆเป็นต้นนะนั้นเก็บได้ทุกอย่างนะครับที่สินค้าเป็นนำเข้าปกติทั่วไปเนี่ยนะครับเก็บได้ชั่วขณะหนึ่งที่เราฟรีก่อนเนี่ยใช่นั้นในการที่จะเก็บได้ท่านก็ติดต่อพวกคลังสินค้า
อือฮึ ค่ะ อือฮึ อืม
ทัณฑ์บนทั่วไปนะครับที่สามารถที่จะให้บริการในการจัดเก็บได้
ค่ะ อือฮึ
นะครับแต่ก็ต้องใช้โบรกเกอร์ในการเคลียร์นะนั่นหมายความว่าท่านต้องทำพิธีการศุลกากรในการที่จะนำเข้า
ค่ะ
แล้วก็เอาไปตรวจปล่อยที่ ถ้านำเข้าเสร็จแล้วก็ตรวจปล่อยหน้าที่คลังสินค้าทัณฑ์บนอีกที่หนึ่งในการเข้าไปแล้วพออยู่ในคลังทัณฑ์บนสินค้าเรียบร้อยแล้วปึ้ง
อืม ค่ะ
นะถ้าเวลาจะออกก็ต้องทำพิธีการไปขนสินค้าไปไหนล่ะถ้าไปต่างประเทศก็ทำไปขนสินค้า ส่งออกไปถ้าเข้าขายในประเทศก็ทำสินค้าชำระภาษีอากรเข้ามา
อืม อือฮึ
อย่างนี้เป็นต้นง่ายๆในการคลังสินค้าทัณฑ์บนพวกนี้
ค่ะ อืม
นะฮะประโยชน์เยอะนะครับในการใช้ต่างๆพวกนี้นะครับในการเช่นคลังสินค้าทัณฑ์บนต่างๆนะครับ
อืมค่ะประมาณนี้เนาะแล้วก็อันนี้อยากทราบมากเลยแล้วทำไมจะต้องไปเก็บสินค้าไว้ในคลังสินค้าทัณฑ์บนแล้วไปเก็บที่อื่นได้ไหมคะตรงนี้
ครับ ก็อยู่ที่ท่านนะครับ
ค่ะ
นะถ้าท่านมี warehouse เก็บสินค้าที่ท่านมีได้สิทธิ์
อา
FTA มาท่านฟรีอากรอยู่แล้ว
ค่ะ
ใช่ไหม ท่านเสียเฉพาะ VAT อย่างเงี้ยท่านก็มีคลังทั่วไปที่อยู่เจนว่าไม่อยู่ในภายใต้เขตของศุลกากรท่านก็เก็บได้เหมือนกัน
อะฮะ อืม
ใช่ไหมแต่ที่ท่านเก็บในคลังสินค้าบนทั่วไปนี่เพื่ออะไรเพื่อหนึ่งยกเว้นภาษีอากร
ค่ะ ค่ะ
ชั่วขณะหนึ่งก่อน
ชั่วขณะหนึ่ง
จ้าประมาณ2 ปีนะชั่วขณะก็ 2 ปีละแล้วก็
อ๋อ 2ปีเท่านั้นใช่ไหมคะ
2 ปีแล้วขยายได้อีกปีนึงเป็น3 ปีนะท่านสามารถบริหารจัดการได้อย่างนี้เป็นต้นหรือบางครั้งท่านนำเข้าสินค้าเข้ามาจากต่างประเทศ
อ๋อ ค่ะ ค่ะ
แต่ไม่รู้ว่าใกล้ๆปีใหม่ประกาศอัตราศุลกากรจะลดลงไหม
ค่ะ
บางทีเอาสินค้าพวกที่มี ภาษียังสูงอยู่เงี้ยใช่ไหมท่านต้องการขายในเทศกาลต่างๆเงี้ยแต่มาท่านก็มาเก็บในคลังสินค้าทัณฑ์บนก่อน
ค่ะ ค่ะ
ใช่ไหมถึงเวลาปึ้งท่านก็สามารถเอาไปจำหน่ายในเทศกาลนั้นๆได้
อืม
นะเอามาเก็บล่วงหน้าเพราะท่านฟรีอากรอยู่นี่ถูกไหมเอาไปใช้ประโยชน์มันท่านฟรีอากรอยู่ใช่ไหมท่านอยากไปเสียภาษีกลัวเงินจม
อ๋อ ค่ะใช่ๆ อืมค่ะ
cash flow ไม่ดีก็เก็บไว้เพราะยังไม่เสียภาษีอากร
อืมค่ะ
ถูกไหมครับ เสร็จปุ๊บถึงเวลาเทศกาลปุ๊บคุณสามารถพรุ่งนี้คุณออกของได้ขายของได้ทัน
ค่ะ
คนอื่นเพิ่งจะรู้นะต้องสั่งซื้อกว่าออเดอร์จะมาหรือสั่งออเดอร์เรียบร้อยกว่าสินค้าจะเดินทางมาอย่างน้อยใกล้สุดก็3 วันอ่ะ นะเครื่องบินก็วันหนึ่งแหละแต่คุณขายแล้วรุ่งขึ้นคุณขายของได้แล้ว
ค่ะ อืม ค่ะ
อย่างนี้เป็นต้นนะนี่คือประโยชน์ของคลังทัณฑ์บนถามว่า
อ๋อ ค่ะ
เก็บคลังอื่นได้ไหมเก็บได้ไปเก็บในเขต
ค่ะ อือฮึ
free zone ก็ได้
อือฮึ
เก็บก่อนสลีก็ได้อยู่ที่ท่านเลือกใช้เพราะ
อยู่ที่สินค้าด้วยใช่ไหม
ก็อยู่ที่สินค้า
ค่ะ
อยู่ที่โลจิสติกของท่านว่า warehouse ท่านอยู่ที่ไหนจุดกระจายสินค้าท่านอยู่ตรงไหน
อือฮึ อือฮึ ค่ะ
ท่านก็ต้องเลือกเอาว่าถ้าเกิดท่านบอกว่าเอ๊ะสินค้าฉันมี เป็นสินค้าต้องขอใบอนุญาตจากสำนักงานมาตรฐานอุตสาหกรรม
ค่ะ
นะพวกสมอต่างๆพวกนี้
อือฮึ
นะถ้าเก็บคลังสินบนบอกแล้วว่าจะต้องมีใบอนุญาตใช่ไหม
ค่ะใช่
คุณต้องขอใบอนุญาตแต่กลับกันถ้าคุณบอกไม่เก็บคลังบนต้องมีใบอนุญาตอ่ะแต่สินค้าฉันเอาเครื่องใช้ไฟฟ้าเข้ามาต้องมีสมอ นะยังไม่อยากขอใบอนุญาตไปเก็บที่ไหนดีอ่ะต้องไปเก็บที่ เขตปลอดอากรหรือเขตการเสรีดีกว่าที่เป็นพวกที่เป็นพาณิชยกรรมอ่ะไปเก็บที่ไหนคุณได้ยกเว้นนะ
อืม ค่ะ ค่ะ
ชั่วขณะใบอนุญาตจะไม่ต้องขอ
อือฮึ
ใช่ไหมแต่ถ้าคุณเอาเข้าข้างบนคุณต้องมีใบอนุญาตก่อนถึงจะเอาเข้าได้นะ
ค่ะ โอ้โฮ
อย่างเงี้ยมันก็มีความแตกต่างกัน
มันมีเงื่อนไขอะเนาะ
ในเรื่องของสิทธิประโยชน์ต่างๆนี่เป็นต้นนะก็เห็นภาพว่า
ค่ะ อืม
คลังสินค้าบนเนี่ยก็เก็บสินค้าทั่วๆไปนะครับถ้าเกิดมีสินค้าที่มีเกี่ยวกับพวกใบอนุญาตพวกสมอต่างๆก็แนะนำให้เก็บในเขต
ค่ะ
free zone หรือเขตการเสรีดีกว่าอย่างนี้เป็นต้นเพราะมันต้องมีเรื่องของสมอ
ดีกว่าเนาะ อืม ค่ะ
ใช่ไหมหรือกฎหมายอื่นที่เกี่ยวข้องแต่ถ้าเป็นใบอนุญาตอื่นคลังทัณฑ์บนพวกเขต
เนาะ ค่ะ
free zone ก็ต้องขอเหมือนกันนะไม่ใช่ยกเว้นแต่เขายกเว้นให้เฉพาะ
อ๋อ อือฮึ
มาตรฐานคุณภาพ
อื
ต่างๆพวกนี้ก็จะได้ประโยชน์นั้นก็ดูที่สินค้าท่านก็มาคุยกันนะครับว่าเข้าตรงไหนเหมาะสมกว่าและอย่างหนึ่งท่านก็ต้องดูด้วย
ม อ๋อค่ะ เนาะ
location ท่านจะกระจายสินค้าที่ไหน
ค่ะ ค่ะ
ใช่ไหมที่ใกล้โลจิสติกประหยัด
<chuckles>
cost ได้มากกว่ากันอย่างนี้เป็นต้นก็ต้องมานั่งดูกัน
อืม ดูหลายอย่างเหมือนกันนะคะดูยุ่งยากจังเลยแล้วอย่างนี้เนี่ย
นะครับ
V-SERVE เองเนี่ยมีให้บริการลูกค้ายังไงบ้างคะ
อ๋อก็แนะนำได้นะครับก็มาคุยกันถ้าจะนำเข้าพวกนี้นะครับก็มาคุยกันว่าจะเก็บที่ไหนดีกว่ากันและสินค้าไหนได้ผลประโยชน์กับลูกค้าสิทธิประโยชน์ตรงไหนได้มากกว่า
อือฮึ ค่ะ อือฮึ อ
อย่างนี้เป็นืต้นก็มาคุยได้หรือเชิญให้คำแนะนำได้นะครับไม่มีปัญหาอะไร
ม อืม
ครับ
ค่ะได้เลยค่ะวันนี้ต้องขอขอบพระคุณคุณธนากรมากเลยนะคะสวัสดีค่ะ
ครับ ครับสวัสดีครับ
คุณผู้ชมคงจะทราบเกี่ยวกับคลังสินค้าทัณฑ์บนกันแล้วนะคะว่าสินค้าที่จัดเก็บในนี้เนี่ยมีอะไรได้บ้างและหากท่านใดนะคะมีข้อสงสัยเกี่ยวกับการใช้สิทธิประโยชน์ทางภาษีนะคะ V-SERVE เรายินดีที่จะให้คำปรึกษาและบริการท่านค่ะและโปรดอย่าลืมติดตามสาระน่ารู้ด้านโลจิสติกส์ได้ใหม่ใน EP ถัดไปสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
หากผู้ชมท่านใดนะคะ สนใจใช้บริการด้านโลจิสติกส์ของ V-SERVE Group ค่ะ สามารถเข้าชมรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ www.v-servelogistics.com นะคะ และเพื่อไม่ให้พลาดสาระน่ารู้เกี่ยวกับโลจิสติกส์กับเรา โปรดอย่าลืมกดติดตาม Subscribe และช่องทางต่างๆได้ที่นี่ค่ะ
อย่าลืมกดติดตาม Subscribe กดกระดิ่งไลค์เพื่อไม่ให้พลาดสาระน่ารู้เกี่ยวกับโลจิสติกส์ของเราได้ที่นี่ V-SERVE Logistics Skill Channel ค่ะ